ค่ะ อืม แหม ฉันว่าพาสกาลไม่ได้ซ่อนอยู่ตรงนี้หรอกนะ เสร็จฉันละ เท่ากับฉันชนะ ยี่สิบสอง ครั้ง มาเล่นใหม่เป็น ยี่สิบสาม จาก สี่สิบห้าไหมล่ะ โอเค แล้วจะเล่นยังไง แหม ไม่ดีหรอกมั้ง ฉันชอบอยู่ในนี้ แกเองก็ชอบ ไม่เอาหน้าพาสคาลอยู่บนนี้ก็ไม่แย่นักหรอก เจ็ดโมงเช้าก็เหมือนเดิมๆเราต้องเริ่มงาน ตั้งแต่เช็ดทั่วบ้านให้สะอาดเอี่ยมไป ขัดขึ้นเงาซักผ้าและปัดถูให้สดใส กวาดอีกทีแล้วไม่เท่าไรก็เจ็ดโมงสิบห้าจะอ่านหนังสือสักเล่ม แล้วก็มีต่อสองสามจะแต่งเติมสีสวยงาม ไว้โชว์ในแกลเลอรี่ จะเล่นกีตาร์นิดนึงเข้าครัวและพักทุกทีว่าชีวิตเรานี้จะเริ่มเมื่อไร บ่ายยังมีเกมปาลูกดอกทำขนมอบเล่น เปเปอร์มาเช่และเต้นบัลเล่และหมากรุก ปั่นมาให้พักเสียงและจุ่มเทียนก็หมดหมู่ ก้มและลุกวาดลวดลายปีนและป่ายแต่กระโปรงจะอ่านหนังสือซ้ำอีกก็ไม่ได้รีบได้ร้อนระบายผนังเพิ่มก่อนคิดว่ายังมีที่เหลือเสร็จแล้วก็แปรงและแปรงและแปรงแต่ผมทุกทีติดอยู่ข้างในนี้มันแสนน่าเบื่อไม่รู้ชีวิตเราชีวิตเราชีวิตเราไม่รู้ชีวิตเราจะเริ่มเมื่อไร และคืนพรุ่งนี้ จะมีแสงล่องลอย อย่างที่เฝ้าคอยทุกวันเกิดฉันนั่นไง กลางแสงวับวาม จะงามสักเท่าใด วันนี้และแม่คง ยอมให้เราไป เห็นกับตา